ลองซิมดู พี่หมก
น้ำซุปเห็ด มีประโยชน์เนี่ย
เห็ด น้ำซุปเห็ดหลินจือ แต่ว่า
น้ำซุปเห็ดบด
มีทั้งซุป
เวลาเราต้มมัน วิตามินมันออกมานี่เด้
เนาะ ก็เฮาต้องกินตัวนี้แล้วก็ซดน้ำซุปเข้าไปนะ มันจะสิมีวิตามินเด้อ ข้อยสิเฮ็ดกินแบบนี้ล่ะบ้านเฮานะ
แม่น
แม่น
แต่หมอก็จะกินบ่กินน้ำก็บ่รู้ แต่ข้อยกินแบบนี้
แนวกินบ้านๆ นี่อย่าว่าเด้อ บ่อีหลีก็บ่มีเด้อ
มาเด้อ มันเป็นหนาๆ อยู่ได้ เห็ดนี่ก็มันบ่แม่นออกตลอดได้
หมกฮวกคือมืดแท้ค่ะ
จะมากินไม่เป็น
พี่น้องก็เบิ่งแบบมืดๆ นี่แหละเนาะ เอาลองจ้ำให้พี่น้องเบิ่งดู คุยคำใหญ่ๆ เด้อ เบมๆ เด้อ
นี่
ผู้เดาคู่ เอานั่น เอานั่น กล้องเจ้านี่มันมีปัญหาแล้วนี่ เฮ็ดจั่งใด๋จั่งสิได้ นั่น
สิแซ่บ
หาเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่เด้อเจ้า สงสารหมกฮวกจังเลย
หาแล้วต้องมากินนำกันได้
สงสารหมกฮวกจังเลย
เป็นหยัง
อันนี้แจ่วผัดเด้อ
อันแจ่ว
ปลาร้าบองผัดได้แซ่บเด้
อู้ย เป็นตาแซ่บคักเด้อเด้อ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำหมกฮวกกับป้าถอนกับลุงหมอกกับแพรวพราวเด้อ
ทอดไข่ก็แซ่บเด้อนี่
ค่ะ
ไข่สดๆ เด้อนี่
ไข่สดๆ จั่งได้ทอดล่ะ
เอาก็ทอดนั่นล่ะ เก็บมาใหม่ๆ นะ
คันเฮ็ดอันนี้แสงก็ได้ โอ้ย เบิ่งยากในคลิปนี้ แต่ก็สิลงคือเก่า เบิ่งยากอีหลี มันมืด
ไข่คืนเดียว
ไข่คืนเดียว
คันพี่น้องมาเบิ่งคลิปนี้หลายๆ พอให้หมกฮวกได้หาเงินไปซื้อโทรศัพท์ใหม่แหน่เด้อจ้ะ
นี่ถ้าไปดูนี่ก็ไม่รุด ว่า 7-8 ฟอง
บ่
อันนี้มันเป็นของเมื่อวานนี่ เมื่อวานไม่ได้เก็บ
เอาเลย
ของวันนี้นะฮะเก็บเลย เก็บมาไม่เช้าของเมื่อวานนี่
ซื้อมาเลี้ยงจัก 10 ตัว
หลวงให้ได้นี่นะ บ่ได้ซื้อนะ
แต่เลือกตนเจหมกเนาะไปบุก <laughs> เพิ่นกะตกน้ำได้มื้อนี้ โทรศัพท์ก็เปียก
นาฬิกาก็ตาย
นาฬิกาก็ตาย โอ้ย จะแม่นมีแต่แนวเป็นๆ เนาะมื้อนี้เนาะ กล้องว่าซั่นก็วืบวาบวืบวาบขาวดำ <laughs> ว่าแม่นโทรทัศน์สี <laughs> คือตะกี้เห็นไหม เออ น่าสงสารชีวิตหมกฮวก โอ้ย เจ้าแต่งเป็นเพลงแล้วเป็นหยังชีวิตหมกฮวกนะ
ชีวิตหมกฮวก
มาเด้อ มากินเด้อ
น่ะ ข้าวกะติบบักใหญ่ค่ะ พูดนะ
ซุปเห็ดกระด้างใส่งาได้ บ้านชุดเจ้าเคยอยู่บ่ หนูเคยได้ใส่งาแซ่บดี
แซ่บแซ่บ
เออ
คั่วงาแล้วก็ตำใส่นะ มันสิออกมันๆ
ใส่งาเด้อนี่เด้อพูดนะ
ใส่ปากแห้งอร่อย
ใส่ปากแห้งอร่อย <laughs> ลุงบอกว่า
มันไม่
หน่อไม้ก็หน่อไม้สด
โอ้ ขอได้ตนกล้องเจ้าหมกเอ้ย หมกเอ้ย FC เข้ามาดูคลิปเยอะๆ นะคะให้พี่หมกได้เก็บตังค์ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่
แซ่บหลาย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ